ด้วยจิตวิญญาณของความเสียสละมุ่งมั่นในวิชาชีพพยาบาลก่อกำเนิดสู่สถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก
พยาบาลทหารกล้าทำทุกหน้าที่ความยินดี ช่วยเหลือทุกเมื่อทุกที่ตั้งพร้อมพลีแรงกายแรงใจ พยาบาลทหารบกเราเหมือนหยก
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นสถาบันการศึกษาทางการพยาบาลหนึ่งเดียวของกองทัพบกผลิตพยาบาลบนพื้นฐานความรู้คู่คุณธรรมและพัฒนาบุคลากรทางการพยาบาลที่มีคุณภาพมีอุดมการณ์ทหารและมีจิตอาสา สร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ผลิตพยาบาลวิชาชีพและผู้ช่วยพยาบาล เพื่อสนับสนุนการดูแลสุขภาวะของทหารครอบครัวและประชาชนตามมาตรฐานวิชาชีพ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกได้พัฒนาสถาบันในทุกมิติอย่างต่อเนื่องภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นสถาบันการศึกษาทางการพยาบาลด้านการทหารชั้นนำในภูมิภาคเอเชีย
ที่เจียระไน หยกเขียวใสสดวิไลเพียบพร้อมในเมตตาปราณี
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเดิมชื่อโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกองทัพบก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ตามดำริของพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตพยาบาลวิชาชีพให้แก่กองทัพและแก้ปัญหาการขาดแคลนพยาบาลของประเทศ เริ่มเปิดการศึกษาครั้งแรกในปี 2507 ในหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย รับนักเรียนพยาบาลรุ่นแรกจำนวน 37 นาย ในปี 2512 เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลเป็นรุ่นแรก ต่อมาในปี 2527 ได้ปรับวิทยาฐานะเป็นวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกขึ้นตรงต่อศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบก จากการพัฒนาหลักสูตรพยาบาลอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ในปี 2529 วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกได้เข้าร่วมเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดลและได้รับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาตรีสาขาพยาบาลศาสตร์นับแต่นั้นเป็นต้นมา การผลิตบุคลากรด้านการพยาบาล เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านการรักษาพยาบาลของกองทัพบก และระบบสาธารณสุขของประเทศ โดยวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกได้จัดการศึกษาใน2หลักสูตรได้แก่ 1. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ภายใต้คุณภาพมาตรฐานตามวิชาชีพ และเสริมสร้างอัตลักษณ์พยาบาลทหารบก โดยเฉพาะความรู้ทางด้านการพยาบาลทหาร 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลระยะเวลาศึกษา 1 ปี เพื่อให้พร้อมสนับสนุนภารกิจกองทัพบกและประเทศชาติในการดูแลประชาชนในทุกสถานการณ์ จัดการศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาต่างๆ เพื่อต่อยอดความรู้และพัฒนาทักษะเฉพาะทางให้กับพยาบาลที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆ สนองต่อภารกิจของกองทัพบกและความต้องการของสังคม การพัฒนาด้านความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆของอาจารย์และบุคลากรของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก เพื่อนำความรู้ความเชี่ยวชาญมาใช้ในการสร้างผลงานวิจัย นวัตกรรม และผลงานวิชาการที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอนทางการพยาบาล และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการด้านสุขภาพแก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบายด้านสุขภาพ ทั้งในระดับกองทัพบกและระดับประเทศ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกได้ปลูกฝังและหล่อหลอมให้ผู้เรียนยึดมั่นในอุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ยืนหยัดในความดีควบคู่ไปกับสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยและสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวทางดังกล่าว ทั้งภายในและภายนอกหลักสูตร ตามวาระโอกาส เช่น กิจกรรมเทิดพระเกียรติ กิจกรรมในวันสำคัญของประเทศ กิจกรรมอิ่มบุญ จิตอาสา การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อหล่อหลอมให้พยาบาลทหารบก เป็นผู้ที่มีความพร้อมทั้งความรู้และคุณธรรมจริยธรรม วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก มุ่งมั่นในการสร้างและพัฒนาพยาบาลทหารบก ให้มีคุณภาพตามอัตลักษณ์บัณฑิต และเอกลักษณ์สถาบัน ในการดูแลผู้ป่วยทหาร พลเรือน ในสถานการณ์ปกติ และในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับระดับสากล พร้อมมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรวิชาชีพพยาบาล ดัง Core Value ที่ว่า Respect and Responsibility Teamwork and Leadership Active Learner Nation, Religions, Monarchy and People Caring and Compassion บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้จะเป็นพยาบาลที่พร้อมด้วยทักษะและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ สามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อกองทัพบก สังคมและประเทศชาติได้อย่างทรงคุณค่าและสง่างามที่สุด